ASIA CONNECT วันนี้ครับไปดูผลกระทบจากนโยบายลูกคนเดียวของจีน ติดตามจากคุณ NinNillaya ครับ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง 34 วันสู่ AEC วันนี้ เอกอัครราชทูตสวีเดน และเจ้าหน้าที่กระทรวงคมนาคม ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านอุบัติเหตุบนท้องถนนที่กรุงฮานอยค่ะ VTV รายงานว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามทำให้จำนวนของยานพาหนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในโฮจิมินห์ซิตี้ขณะนี้มีรถยนต์กว่า 700,000 คัน และรถมอเตอร์ไซค์กว่า 6 ล้านคัน สวีเดนได้รับการยกย่องจากทั่วโลกนะคะสำหรับความสำเร็จในการแก้ปัญหาและการบังคับใช้นโยบายที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยการจราจรและการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืนค่ะ จำนวนปลาในน่านน้ำเมียนมาลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และเมื่อปริมาณปลาที่ได้จากการประมงน้อยลงทุกปี ธุรกิจบ่อปลาจึงเข้ามาแทนที่ค่ะ MRTV 4 รายงานว่าผู้ประกอบการแปรรูปปลาในประเทศกำลังให้ความสนใจกับปลาที่มาจากบ่อปลาค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะมีราคาต้นทุนสูงกว่าการทำประมงนะคะ แต่ก็ยังเป็นที่ต้องการและกำลังเข้ามาครองตลาดปลาแทนการประมง โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาน้ำจืดอย่างปลาช่อนและปลาสวายที่ขยายตัวกว่า 25% เพื่อมาทำปลาตากแห้งค่ะ ส่วนที่กัมพูชาก็มีพิธีเปิดสถานีผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เพื่อชนบทแห่งแรกในกัมพูชานะคะ อยู่ที่จังหวัดพระตะบองค่ะ PNN รายงานว่ากระทรวงพลังงานของกัมพูชา ร่วมกับองค์กรพลังงานแสงอาทิตย์ระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีแห่งสหประชาชาติ เปิดสถานีแห่งนี้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า 10-50 เมกะวัตต์ ทดแทนพลังงานไฟฟ้าในชนบทที่กำลังขาดแคลนและมีราคาสูงค่ะ รวมถึงลดการสั่งซื้อพลังงานไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและลาวด้วยค่ะ ส่วนจีนขณะนี้ปัญหาเด็กที่เกิดจากนโยบายบุตรคนเดียวเป็นสิ่งที่กำลังต้องเร่งแก้ไขนะคะ CCTV รายงานว่าพบชาวจีนราว 13 ล้านคนไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพราะเป็นบุตรคนที่ 2 ครอบครัวจึงไม่ได้พาไปจดทะเบียนนะคะ เพื่อเลี่ยงการเสียค่าปรับทำให้บุคคลเหล่านี้ขาดโอกาสทางการศึกษาและการประกอบอาชีพ ไม่มีสิทธิ์ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไม่สามารถสมรสได้ตามกฎหมายและใช้บัตรประชาชนปลอม ซึ่งนี่ส่งผลเสียต่อความมั่นคงของสังคมจีนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับความสำเร็จของสถาบันพัฒนาชนบทของเกาหลีใต้ค่ะ ที่เขาได้พัฒนาพืชอวบน้ำหรือว่าซักคิวเลนต์หรือว่าต้นตะบองเพชรนะคะกว่า 108 สายพันธุ์ ใช้เวลาพัฒนากว่า 30 ปีค่ะ ให้ต้นตะบองเพชรมีสีสันสดใสได้สำเร็จ ทั้งนี้เกาหลีอ้างเป็นผู้ครองตลาดค้าไม้ประดับราว 80% นะคะ จากยอดขายที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงปี 2012 ถึงปี 2014 ซึ่งส่วนใหญ่ก็ส่งออกไปให้สหรัฐอเมริกา ประเทศเนเธอร์แลนด์รวมถึงประเทศทางฝั่งยุโรปค่ะสำหรับวันนี้ NinNillaya ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจ เอเชีย